และประธานฝ่ายกฎหมายของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาแถลงการความคืบหน้ากรณีที่ทางสมาคมฟุตบอลได้ถูกนายวิรัชชาญพานิช
แต่ต้องขออนุญาตครับว่า
ยื่นฟ้องต่อศาลกีฬาโลกว่าการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่
คำให้การต่างๆทั้งโจทก์และจำเลยมันกำหนดโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย ไม่ใช่กำหนดโดยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่อย่างใดฉะนั้น
17 ตุลาคมที่ผ่านมาไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยนายนรินทร์พงศ์กล่าวว่าจากกรณีดังกล่าวทางสมาคมได้รับจากศาลกีฬาโลกเรียบร้อยแล้วแต่ทางสมาคมยืนยันว่าได้ทำถูกต้องตามหลักกฎหมายทุกขั้นตอนและมั่นใจว่าจะสามารถชี้แจงต่อศาลได้แน่นอนพร้อมยืนยันหากแพ้คดีทางโจทก์ไม่น่าจะสวมสิทธิ์ในการดูแลสมาคมได้
วันนี้เรามั่นใจแล้วว่า เราอยากจะนำความจริง
เอกสารทุกฉบับที่มีการกำกับมีการดูแลจนการเลือกตั้งสำเร็จเนี่ยเป็นเอกสารที่กำกับโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยและมีฟีฟ่าและ AFC เป็นผู้ดูแลทั้งสิ้นต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าท่านนายกวรวีก็ดีเนี่ยก็ผ่อนปรนในการเลือกตั้งในวันที่ 17 ทุกประการจากการที่ทีมคุณวิรัตเนี่ยขอใช้บัตร เราเตรียมบัตรเลือกตั้งไว้เองแล้วนะครับแต่ทางนู้นขอบัตรมา ทางฝ่ายคุณวรวีก็เห็นว่าก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่จะไม่ใช้บัตรของเขาก็ถึงให้ใช้บัตรการเลือกตั้งของทีมคุณวิรัต ชาญพานิชทั้งหมดซึ่งตรงนี้เป็นการแสดงเจตนาว่าแฟร์มากในการที่จะบอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันคงไม่ได้ชนะกันที่การทุจริตคำฟ้องของแต่ละศาลแต่ละประเด็นเนี่ยคงมาใช้ร่วมกันไม่ได้ครับไม่ได้และผลก็ต่างกันผมเรียนอย่างนี้นะครับในศาลปกครองบอกว่าเมื่อเป็นโมฆะการเลือกตั้งสมาคมฟุตบอลต้องทำใหม่เห็นไหมฮะไม่ได้บอกเลยว่าทีมคุณวิรัตจะไปสวมสิทธิ์ได้แต่ในศาลที่โลซานสวิสเนี่ยมันดันไปเขียนว่า ถ้าแพ้ทีมคุณวิรัตจะเข้าไปสวมสิทธิ์ในการบริหารสมาคมฟุตบอลในประเทศไทยได้
ทั้งนี้การไต่สวนและพิจารณาคดีของศาลกีฬาโลกจะมีขึ้นระหว่างวันที่
แต่อย่างใดฉะนั้น วันนี้เรามั่นใจแล้วว่า
24 ถึง 27 มีนาคมนี้ที่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์
เราอยากจะ